โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมมาอยู่ในเกมขยะอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะปลอมตัวเป็นเด็กใหม่นะครับผมเออเล่นเออหัดเล่นนะครับผมหัดเล่นหัดเล่น <laughs> ไปแจ็คพอตเนี่ย เฮ้ยเบอร์สี่ทิ้ง ทำไมไม่ช่วยเพื่อนเบอร์สามมา ฮัลโหลเพื่อน ระวังเด้อ ปืนปลอมมาเนี่ย ไม่ต้องยิงหลายนัดขนาดนี้ กูยิงอะไร มา
<laughs> Yeah, boy.
อีอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวเลยหรือ ยังไม่ได้คว้าอะไรเลย น่าจะเบอร์เร็ว เชี่ยเบอร์หนึ่ง อะไรกันครับนี่ ไกลปะ อุ้ย เฮ้ยนอนอย่างนั้นสิตายแล้วน่ะ นี่กูได้ไงวะเมื่อกี้
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกกระสุนไม่มี เวรละ
อุ้ย อุ้ยล้มเลยโดนหัวเลย
ช่วยได้เปล่าสโมกให้
อยู่บนหลังคาอยู่บน
สโมกให้ เบอร์หนึ่งช่วยหน่อยช่วยเบอร์สี่หน่อยโหล ตายละ อ้าวไม่ช่วยเบอร์สี่แล้ว อ๋อ
ระวังนะ ขอบคุณครับ
เบอร์หนึ่งมันไม่ช่วยอ่ะ
โอเคหลบก่อนครับหลบก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
มี sniper อยู่ข้างบนหลังคา
ตายแล้ว ผมยิงตายแล้วผมยิงตายแล้ว
อ๋อได้แล้วครับ
ตายแล้ว
เดี๋ยวผมไปชุบยาก่อน
Marked a location. Marked a location.
มีคนอยู่ คนอยู่ป้อมเห็ด สองคน อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวมันเห็นนะข้ามน้ำไปก่อน ด่วนเลย ข้ามน้ำไปก่อน โอ้ยยิงตามไป
เอ้าทางไหนยิงเขายิงเหรอ
ดับเบิลวัน ยิงต่อไปเนี่ย จบละ
งานเข้าแล้ว อุ้ยมันอยู่ข้างๆเนี่ย
ข้างไหนข้างไหน mark หน่อย
อุ้ยข้างนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งขวามือตัวหนึ่งอู้นู่นอยู่ข้างบน
mark ดิ mark mark เป็นเปล่า
มาไม่เป็นเดี๋ยวกันนะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน บ้านนี้มีนะ
Marked a location.
แป๊บหนึ่งนะเบอร์สี่
ไม่ได้ไหมเขาแล้ว โอ้ยเบอร์สองอยู่ข้างหลังเบอร์สองตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย นี่มัน เฮ้ยภาษี
อุ้ยอยู่นี่เองมันก้อนหินนี่เอง โอ้โหหาไม่เห็น
โอ้ ผมบอกแล้วให้ระวังนิดนึง
โอ้โหมันมันนอนอยู่ก้อนหินน่ะไม่น่ามองไงไม่เห็น
ใจเย็นใจเย็น โถ่เอ้ย ขอโทษนะภาษี
แล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราว่าจะให้นายนอนเฉยๆนะเนี่ย เราเห็นละ เฮียตัวค้ำนี่ โอ้ย เจ็ดบามโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไม่มีคลิปตรงเนาะเมื่อกี้ ก็เลยคุมยากนิดนึง โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเกม PUBG Mobile นะครับผม เจอกัน